สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้นสหอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มหรือ UPOIC ทำธุรกิจอะไร น่าลงทุนไหม บริษัทสหอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์ม เป็นเจ้าของสวนปาล์มซึ่งผลิตน้ำมันปาล์มดิบ จากทลายผลปาล์มสดของบริษัทและซื้อจากชาวสวนภายนอกที่มีสวนอยู่ใกล้กับโรงสกัดน้ำมันปาล์มดิบ ผลผลิตรองอื่นๆคือน้ำมันเมล็ดในปาล์มดิบ ซึ่งสกัดจากเมล็ดในปาล์มและกากเมล็ดในปาล์มซึ่งเป็นผลพลอยได้จากการผลิตน้ำมันเมล็ดในปาล์มดิบ ซึ่งใช้ในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ บริษัทและบริษัทย่อยมีพื้นที่ปลูกปาล์มในที่ดินของบริษัท มีเอกสารสิทธิ์จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ไร่ และในพื้นที่ของรัฐ ซึ่งประกอบไปด้วยสัญญาเช่าและใบอนุญาตเก็บหาของป่าจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสาม ไร่ในจังหวัดกระบี่และจังหวัดสุราษฎร์ธานี บริษัทมีโรงสกัดน้ำมันปาล์มดิบซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดกระบี่ สามารถสกัดทลายผลปาล์มสดได้ สี่แสนห้าหมื่น ตันต่อปี และโรงสกัดน้ำมันเมล็ดในปาล์มดิบมีกำลังผลิต สองหมื่นหกพันห้าร้อย ตันของเมล็ดในปาล์มต่อปี รายได้ของบริษัทมาจากการขายภายในประเทศ จากผลผลิตหลักๆคือ น้ำมันปาล์มดิบ น้ำมันเมล็ดในปาล์มดิบ และกากเมล็ดในปาล์ม ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักสำหรับผลิตสินค้าต่อเนื่องในอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์ม เช่น น้ำมันที่ใช้ในการปรุงอาหาร อาหารสัตว์ เนย เนยเทียม สบู่ แชมพู ผงซักฟอก น้ำยาล้างจาน เครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์อาหารอื่นๆ เช่น ขนมและไอศกรีม กากเมล็ดในปาล์มใช้มากในฟาร์มเป็ดไก่ และโรงงานอาหารสัตว์ จากการที่ราคาขายเฉลี่ยของน้ำมันปาล์มดิบ และน้ำมันเมล็ดในปาล์มดิบ ในปี สองห้าหกสอง ทรงตัวอยู่ในระดับต่ำ เทียบได้กับราคาเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้ว ในขณะที่บริษัทยังต้องซื้อผลปาล์มสดจากภายนอกในสัดส่วนสูง เนื่องจากมีพื้นที่สัมปทานที่หมดอายุ และได้รับการต่ออายุออกไปเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของพื้นที่ทำประโยชน์เดิม รวมถึงการปลูกปาล์มทดแทนในพื้นที่สัมปทานที่ได้รับการต่ออายุ แล้วผลผลิตต่อไร่ของต้นปาล์มที่ปลูกใหม่ ที่เริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วยังคงอยู่ในระดับต่ำ ซึ่งต้องใช้เวลาอีกประมาณ สอง ปี จึงจะได้ผลผลิตในอัตราปกติ ทำให้ผลประกอบการในปีที่ผ่านมาได้รับผลกระทบ อย่างไรก็ตามเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับผลการดำเนินงานของบริษัท บริษัทจึงได้มีการกำหนดทิศทางกลยุทธ์ในระดับองค์กรโดยมุ่งเน้นการกำกับดูแลกิจการที่ดีเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนและเพื่อให้บรรลุจุดมุ่งหมาย บริษัทได้มีการสำรวจพื้นที่ปลูกปาล์มใหม่ๆรวมถึงการควบคุมดูแลพื้นที่ปลูกปาล์มของบริษัทเพื่อให้ได้ผลผลิตต่อไร่ที่สูงขึ้น รวมถึงการปลูกพืชประเภทอื่นเพิ่มเติม นอกเหนือจากปาล์มน้ำมัน ในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกหนึ่ง อัยการจังหวัดกระบี่ได้ยื่นคำฟ้องต่อศาลว่าบริษัท เข้าใช้ประโยชน์ในที่ดิน สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ ซึ่งกำหนดเป็นเขตปฏิรูปที่ดินและขอให้ศาลสั่งให้ออกจากพื้นที่ ดังกล่าว เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองห้าหกสอง ศาลจังหวัดกระบี่ได้พิพากษายกฟ้องแต่มีคำสั่งให้บริษัทส่งมอบพื้นที่แปลงดังกล่าว และต่อมาเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองห้าหกสอง บริษัทได้ยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาศาลชั้นต้นต่อศาลอุทธรณ์ ปัจจุบันคดีอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลอุทธรณ์ อย่างไรก็ตามบริษัทได้ตั้งสำรองเป็นจำนวนเงิน ยี่สิบแปดจุดห้า ล้านบาท จากมูลค่าความเสียหายทั้งหมด จากมูลค่าต้นทุนของที่ดินและสวนปาล์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วในปี สองห้าหกหนึ่ง ในส่วนของพื้นที่อีกแปลงสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดกระบี่มีคำสั่งให้บริษัทออกจากที่ดินแปลงหมายเลขที่ หกศูนย์หนึ่ง เนื้อที่ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ไร่ ตั้งอยู่ที่ตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ ซึ่งถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่เป้าหมายตามประกาศคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ สามสิบหกทับ สองห้าห้าเก้า และบริษัท ได้ดำเนินการส่งคืนพื้นที่ดังกล่าวให้สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดกระบี่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งกรณีดังกล่าวมีผลให้บริษัท จะต้องรับซื้อผลปาล์มสดจากบุคคลภายนอกเพื่อทดแทนผลปาล์มสดที่ขาดไปจากพื้นที่ดังกล่าว ส่งผลให้ต้นทุนวัตถุดิบสูงขึ้น และต้องตัดจำหน่ายสินทรัพย์คิดเป็นมูลค่าทางบัญชีประมาณ แปด ล้านบาท การลงทุนในปี สองห้าหกสอง บริษัทไม่มีการลงทุนในโครงการใดที่มีนัยสำคัญ ซึ่งยังคงเน้นไปในเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิต การเก็บเกี่ยว การบำรุงรักษาต้นปาล์ม การควบคุมค่าขนส่ง และการซ่อมบำรุงเป็นหลัก ปาล์มน้ำมันที่ได้ดำเนินการปลูกทดแทนในปี สองห้าห้าแปด บนพื้นที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก ไร่ ได้เริ่มให้ผลผลิตได้ในปี สองห้าหกหนึ่ง แม้ว่าจะยังมีผลผลิตไม่มากนัก แต่อัตราผลผลิตต่อไร่จะค่อยๆเพิ่มมากขึ้น จนเข้าสู่ภาวะปกติในอีก สอง ปี ในส่วนของพื้นที่ที่มีการปลูกปาล์มทดแทนในปี สองห้าห้าเก้า เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ในกลางปี สองห้าหกสอง ปัจจัยเสี่ยงพื้นที่ปลูกปาล์มมากกว่าร้อยละห้าสิบเป็นพื้นที่ของรัฐ พื้นที่ปลูกปาล์มของบริษัทย่อยทั้งสองแห่งมีจำนวนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ไร่ โดยแบ่งเป็นสวนเคียนซา แปดพันห้าร้อยแปดสิบแปด ไร่ และสวนชัยบุรีจำนวน หกพันห้าร้อยสิบห้า ไร่ ซึ่งคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบจุดเก้า ของพื้นที่ปลูกปาล์มทั้งหมดของบริษัท และบริษัทย่อย กสวนเคียนซาได้รับอนุญาตจากกรมธนารักษ์ ได้รับสิทธิ์การเช่าที่ราชพัสดุจำนวน สี่พันสองร้อยเก้าสิบสี่ ไร่ เป็นระยะเวลา สามสิบ ปี โดยสัญญามีผลตั้งแต่วันที่ เก้า กรกฎาคม สองห้าห้าเจ็ด ถึงวันที่ แปด กรกฎาคม สองห้าแปดเจ็ด ในปี สองห้าห้าแปด และ สองห้าห้าเก้า บริษัทได้เริ่มปลูกปาล์มทดแทน ในพื้นที่ที่ได้ทำสัญญาเช่าไปแล้วจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก และ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ ไร่ตามลำดับ ส่วนที่เหลือจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ไร่ บริษัทได้พิจารณาเลื่อนแผนปลูกปาล์มทดแทนออกไป โดยไม่มีกำหนด ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพต้นปาล์มและผลผลิตต่อไร่ เนื่องจากผลผลิตต่อไร่ยังอยู่ในอัตราที่สูง ส่วนพื้นที่อีกจำนวน สี่พันสองร้อยเก้าสิบสี่ ไร่ ทางกรมธนารักษ์จะดำเนินการนำไปจัดสรรให้ราษฎรผู้ยากไร้ไม่มีที่ดินทำกิน ได้รับสิทธิ์การเช่ารายละไม่เกิน สิบ ไร่ ในระหว่างที่การดำเนินการเรื่องการจัดสรรพื้นที่ยังไม่แล้วเสร็จ กรมธนารักษ์ได้อนุญาตให้บริษัทย่อยครอบครองทำประโยชน์โดยชำระค่าเช่าในอัตราที่กำหนด จนกว่าการจัดสรรที่ดินจะดำเนินการแล้วเสร็จ ขอสวนชัยบุรีอยู่ในระหว่างดำเนินการขออนุญาตเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่จำนวน หกพันห้าร้อยสิบห้า ไร่ ในกรณีที่ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ มีผลให้บริษัทต้องรับซื้อผลปาล์มสดจากบุคคลภายนอกในสัดส่วนที่สูงขึ้น เพื่อทดแทนผลปาล์มสดที่ขาดไปจากพื้นที่สัมปทาน ส่งผลให้ต้นทุนวัตถุดิบสูงขึ้น ในระหว่างรอการดำเนินการดังกล่าว บริษัทย่อยได้รับอนุญาต เก็บหาของป่าในพื้นที่แปลงดังกล่าว โดยบริษัทย่อยต้องชำระค่าภาคหลวงในอัตราร้อยละสิบของราคาตลาดและค่าบำรุงป่าในอัตราสองเท่าของค่าภาคหลวง เมื่อมีการเก็บเกี่ยวผลปาล์มสด บริษัทย่อยได้รับใบอนุญาตดังกล่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองห้าห้าแปด โดยใบอนุญาตมีอายุคราวละหนึ่งปี ซึ่งใบอนุญาตปัจจุบันจะสิ้นสุดวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกสาม การจำหน่ายน้ำมันปาล์มดิบให้แก่ลูกค้ารายใหญ่ในปี สองห้าหกหนึ่ง และ สองห้าหกสอง บริษัทมีการจำหน่ายน้ำมันปาล์มดิบ และน้ำมันเมล็ดในปาล์มให้กับลูกค้ารายใหญ่รายเดียว ซึ่งได้แก่บริษัทล่ำสูง หรือ แอล เอส ที คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ เจ็ดสิบห้า และ ร้อยละ แปดสิบห้า ตามลำดับ ในปัจจุบันน้ำมันปาล์มมิได้นำมาเพื่อใช้เพื่อการบริโภคเพียงอย่างเดียว แต่ยังสามารถนำมาใช้เป็นพลังงานทดแทนได้อีกด้วย ภาวะอุตสาหกรรมและการแข่งขัน ปาล์มน้ำมันเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ ซึ่งสร้างรายได้หมุนเวียนภายในประเทศมากกว่าปีละ หกหมื่น ล้านบาท ในปัจจุบันพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันในประเทศไทยที่ให้ผลผลิตมีประมาณ ห้าจุดห้า ล้านไร่ ส่วนใหญ่ร้อยละ เก้าสิบ ของพื้นที่ปลูกปาล์มทั้งหมด อยู่ที่บริเวณภาคใต้ เนื่องจากมีสภาพภูมิอากาศที่เหมาะสม จากการที่วัตถุดิบหลักของบริษัทมาจากผลผลิตทางการเกษตร ทำให้แนวโน้มผลการดำเนินงานของบริษัทขึ้นอยู่กับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ ได้แก่สภาพภูมิอากาศ ปริมาณน้ำฝน ผลผลิตของวัตถุดิบที่ออกสู่ตลาดในแต่ละฤดูกาล และความผันผวนของราคาน้ำมันปาล์ม นอกจากนี้ยังมีนโยบายของภาครัฐที่ให้การช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงที่เป็นฤดูกาลซึ่งมีผลผลิต ปาล์มสดออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้ ราคาตลาดของผลปาล์มสดไม่ได้เป็นไปตามกลไกของตลาด ประกอบกับจำนวนโรงสกัดน้ำมันปาล์มดิบที่เปิดดำเนินการมีมากถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง แห่ง และอัตราใช้กำลังการผลิตโดยรวมต่ำกว่าร้อยละห้าสิบ ส่งผลให้การซื้อผลปาล์มสดจากภายนอกมีการแข่งขันกันอย่างรุนแรง โดยไม่ใส่ใจเรื่องคุณภาพของผลปาล์ม ส่งผลให้ต้นทุนขายปรับตัวสูงขึ้น ปัจจัยที่สำคัญอีกปัจจัยหนึ่งได้แก่พื้นที่ที่เป็นของรัฐ คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบจุดเก้า ของพื้นที่ปลูกปาล์มทั้งหมดของบริษัท ซึ่งบริษัทย่อยสามารถดำเนินการต่อสัญญา กับภาครัฐได้เพียงร้อยละ สิบสี่จุดห้า ของพื้นที่ปลูกปาล์มทั้งหมดของบริษัท ส่วนพื้นที่ที่เหลืออยู่นั้นอยู่ในระหว่างดำเนินการ หากรัฐไม่พิจารณาต่อสัญญาหรืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ จะมีผลให้บริษัทมีพื้นที่ปลูกปาล์มลดลง ส่งผลให้บริษัทต้องซื้อผลปาล์มจากภายนอกเพิ่มขึ้น ซึ่งมีผลให้ต้นทุนขายสูงขึ้น นอกจากนี้บริษัทยังมีปัญหาที่ดินทับซ้อนกับที่ดินของสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ซึ่งบริษัทอาจสูญเสียที่ดินดังกล่าว ปัจจัยบวก ผลปาล์มสดมีจำนวนมากเพียงพอและราคาถูก น้ำมันปาล์มดิบมีราคาสูง มีพื้นที่ปลูกปาล์มมากขึ้น พื้นที่ของบริษัทซึ่งแบ่งเป็นพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ที่เป็นโฉนด นสสามก นสสาม และสคหนึ่ง ซึ่งมีจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ไร่ ประกอบไปด้วยพื้นที่ในจังหวัดกระบี่ หนึ่ง สวนกระบี่น้อย สอง สวนเขาพนม สาม สวนเขาเขน สี่ สวนบ้านหมาก ห้า สวนเกาะน้อย หก สวนทับปิก พื้นที่ที่เป็นของบริษัทย่อย พื้นที่เช่าราชพัสดุ ที่ ตำบล เคียนซา อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี แบ่งเป็นสองส่วน ได้แก่ส่วนแรกจำนวน สี่พันสองร้อยเก้าสิบสี่ ไร่ มีกำหนดระยะเวลาเช่า สามสิบ ปี ถึงวันที่ แปด กรกฎาคม สองห้าแปดเจ็ด ส่วนที่สอง สี่พันสองร้อยเก้าสิบสี่ ไร่ กรมธนารักษ์จะจัดสรรให้กับราษฎรที่ไม่มีที่ทำกิน พื้นที่สัมปทาน อำเภอชัยบุรี จังหวัดสุราษฎร์ธานี หมดอายุเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าห้าแปด อยู่ระหว่างดำเนินการขอต่ออายุ บริษัทได้รับอนุญาตให้เก็บหาของป่าในเขตป่าสงวน พื้นที่ หกพันห้าร้อยสิบห้า ไร่ โดยใบอนุญาตมีอายุคราวละ หนึ่ง ปี นิติบุคคลที่บริษัทถือหุ้นตั้งแต่ร้อยละสิบขึ้นไป บริษัทพันศรีวิวัฒน์ ที่จังหวัดกระบี่ ทำธุรกิจ ถือสัมปทานสวนปาล์มน้ำมัน ถือหุ้นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปด บริษัทประจักษ์วิวัฒน์ที่ตั้งสวนปาล์ม อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี บริษัทสยามเอทินปาล์ม ประเภทธุรกิจ เพาะเมล็ดพันธุ์ปาล์ม ถือหุ้นอยู่ร้อยละ ห้าสิบ ในปี สองห้าหกสอง UPOIC ก็มี รายได้รวม ห้าร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท ขาดทุน สี่ ล้านบาท โครงสร้างรายได้ ในปี สองห้าหกสอง ก็มีรายได้ส่วนใหญ่มาจากน้ำมันปาล์มดิบ ครับ ข้อมูลทั่วไปของ UPOIC หรือบริษัทสหอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์ม ก็มีสินทรัพย์รวม ลดลง หนี้สินรวมเพิ่มขึ้น ส่วนของผู้ถือหุ้น ลดลง รายได้รวม ลดลง กำไรสุทธิ ลดลง อาร์ โอ เอ เหลืออัตราส่วนผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวม ลดลง อาร์ โอ อี เหลืออัตราส่วนผลตอบแทนผู้ถือหุ้น ลดลง มี พี อี เหลืออัตราส่วนราคาต่อกำไรอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดสองสี่ เท่า มี พี บี วี เหลืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด เท่า มีมูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ สามจุดหนึ่งหก บาท อัตราส่วนเงินปันผลปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ UPOIC ก็จะจ่ายปันผลปีละ หนึ่ง ครั้งนะครับ UPOIC ก็มีพาอยู่ที่ หนึ่ง บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือฟรีโฟลตอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นใหญ่ บริษัทล่ำสูง หกสิบเก้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ บริษัทวัฒนาโชติ ห้าจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นายสุวิทย์ หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นายสมเกียรติ หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นายธรรมนูญ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนหุ้นจดทะเบียนก็มี สามร้อยยี่สิบสี่ ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ สอง บาท สูงสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ สี่จุดสี่ศูนย์ บาท UPOIC ก็มี Market Cap อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท เป็นลำดับที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ในตลาดหลักทรัพย์ ครับ ก็ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ